เฮ้ยนางลูก
นางลูก
นะลูกเออลูก
คนน่ะอยากรู้กันมากเลยนะ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อยู่ดีก็มีติ๊ง
เอาดีๆ
ได้ยินปะได้ยิน
เอาดีๆไผ่หลิว
ได้ยินจริง
จริง
ได้ยิน
ไม่อ่ะอุ๊ย เอาดีๆ
เปล่าได้ยินจากตรงนี้ นี่โนชาอย่าพูดแบบ
เอาเร็วๆต่อ
นี่
นี้
นางลูกเร็ว
ค่ะเออก็คือ เหมือนการเล่าเลยคือตอนแรกไม่รู้เรื่องจนพี่มีนาทักหนูจำได้ปะในห้องแต่งตัวเออแบบเอออยู่แบบอันนี้ป้าแบบนี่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 ก็พูดมาประมาณนี้ว่าแบบเออที่หนูป่วยแบบเป็น10 กว่าวันเลยอะครึ่งเดือนเลยมั้งหนู
ๆอยู่
ใช่
ป่วยอะ
ในกอง
คือเห็น
งงมากหนูป่วยนานมากอันนั้นน่ะแบบครึ่งเดือนเลยอยู่ในกองแล้วก็
ช่วงไหนก่อนไปเชียงใหม่หรือว่า
ช่วงเชียงใหม่
โอ้
จนกลับมาตั้งแต่เชียงใหม่จนกลับมาเลย
ช่วงเชียงใหม่เนี่ยเป็นช่วงที่
โอ้โห
ชีวิตหลายคนวินาศสันตโรมากเลยนะ
ใช่แบบวินาศเลย
อืม
วินาศมากพี่อุ้มไอ้แผ่หลิวก็ป่วย
อะ โอ้
อะไรอย่างเงี้ย
แบบแล้วแต่ละคนคือไม่เหลือสภาพเลยอะแล้วหนูหมองมากหนูกลับไปดูลูกหนูนู่นนี่นั่นยังแบบทุกวันนี้ยังดูไม่ได้เลยอะเออมัน <laughs> ไม่น่ามันโซมมันแปลกๆอะ
ทำไมอ่ะเขาเดินมาลูบเราอย่างนี้เหรอ
เขาไม่ได้แค่ลูบค่ะเขามาคลำล้วงซุก
อืม เขานี้เลย เขาจ้องตา
ผู้เข้าประกวดใน
ลูบหัว แล้วก็แบบ
ของพี่มินาหนักมากเขาเข้าไปอย่างนี้
จริงเหรอ
เขาเข้าแบบหนูเขาชอบเข้ามาตอนที่เราอ่ะไม่ได้ตั้งตัวมาข้างหลังแล้วก็มาอะไรอย่างเงี้
เลย
ผู้เข้าประกวดในกองนี้เหรอ
ย ใช่
อืม
คือก็ไม่ได้ว่าแบบจะงมงายหรืออะไรแต่ว่า
เออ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 
อืม
ต่อให้ไม่มีเรื่องทำของอ่ะไอการทำพฤติกรรมแบบเนี้ยเขาไม่ทำกันปกติอ่ะมันเราไม่ได้สนิทกันนึกออก
อืม
อืมอืม
ปะ
อืม
แล้วมาแบบทำมันเยอะมากอ่ะ
มาก่อนมา ร
นัวเอาใช้คำว่านัว
ูปเออ
นัวเกินไป
นัวเลยดีกว่าคือตกใจอ่ะ
เออ
เออ
ถ้าเจอข้างนอกกระทืบแล้วถ้าเดินเดินอยู่มาทำอย่างเงี้ย
เออเออเออ
จริงอะไรคิดสภาพแบบสมมติอยู่ดีมีคน
เป็นคนคนเดียวกันปะที่โดนอ่ะ
คนเดียว
กัน
ก็คือเราก็รู้กันว่าคนนี้คือ
เขาเคยโดนผู้เข้าประกวดคนหนึ่งด่าสนั่นรถเลยนะ
อืม
จริงเหร
จริง
โดน
อ
คือเข้าไปปุ๊บไปจู่โจมเขาแบบเนี้ยหันมาด่ากราดใส่เลยอะ
เลย แบบบางคนเขาไม่ชอบไงคือเราเข้าไปก่อน
หนูยืนอย่างเงี้ยเลยอะ ฮาเลลูยากูชอบมากมึงคือผู้กล้าแต่หนูก็กล้าเหมือนกันไอ้ไผ่หลิวเห็นช็อตนั้นพอดี
ฮาเลลูยา โอ้โห พี่มีนายืนอยู่หลังเวที
วันนั้นเจออะไรโดนอะไรอ่ะวันนั้นทำอะไร
ก็แน่อาจจะให้ไผ่หลิวเล่า
อ่ะ
เอาหนู
สิ
เล่า
ก็เล่าใช่ไหมโอเคพี่มีนายืนอยู่หลังเวทีแล้วหนูนั่งอยู่เว้ยหนูนั่งอยู่เสร็จปุ๊บเขาอยู่นี่เขาพุ่งเข้าไปกอดพี่มีนาเลย
เออ
แล้วพี่มีนาแบบ ออกไปอย่างนี้เลยอ่ะจับออกเลยอ่ะเออแบบปุ๊บ
เออสะบัดสะบัดปุ๊บอย่างนี้เลยแล้วแบบมองหน้า
แบบ
คือแบบหลังจากวันนั้น
นี่แบบ
<laughs> ไอ้ไผ่หลิวแบบ
ผู้กล้า
คือไผ่หลิวไอ้ตอนนั้นมันยังไม่รู้ว่าคนเนี้ยทำอะไรทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่
เออเออ
เออ
มันตกใจว่า
เออ
เอี้ยพี่นาเป็นไร
เออ
เออ รุนแรงมากเลยนะ
แล้วคนนั้นคือเขา เข้าปะ ก็
ท็อป77
เออ
ต้องเปลี่ยน เกือบแล้วแล้วพอแบบพอหนูไม่อยู่คือมันรู้แล้วว่าหนูไม่พอใจใช่ป่ะพอหนูไม่อยู่อย่างเงี้ยคือถ้าหนูอยู่นะมันจะไม่เข้าหาอุ้ม
เออ อืม
แต่ถ้าหนูลุกไปแค่ไม่กี่วิเท่านั้นอ่ะมันจะเสียบเลยแล้วมันจะนอนคอ
เคยมีช่วงหนึ่งที่
อื
เคลียร์แล้ว
อืม
ม
มาลูบหัวไอ้อุ้มนะแล้วหนูบอกไอ้อุ้มว่าถ้ามึงไม่ด่ามันนะถ้ากูเห็นอีกรอบนึงกูด่ามันสนั่นแน่
อืม เอาแล้วไปด่าแทนเขาทำไมล่ะ
อืม
เอ้าไม่ชอบไงเสลอเอ้าไม่ชอบไงเสลอ
ไม่ล่ะ เออ เรามันก็ห่วงไปเรื่อย
เออ
ไม่แบบว่าทำอย่างนี้แบบปล่อยให้คนอื่นทำอย่างนี้ได้ไง
เอ
เอ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ
อ
จิปเปอร์